สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผมเจ๋งสลมคนเดิมนะ ตอนนี้เราก็อยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนทำซูมหน้าแบบนี้นะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บแบบนี้นะ ก็ก่อนที่เราจะไปชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม กดไลค์ให้คลิปนี้ถึง 10 ไลค์ทีครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไป ไปเราไปชมกันเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่กับหน้าจอเดสก์ท็อปของผมแล้วนะ ตอนนี้ผมก็จะไปโหลด Optifine ก่อนนะ คือถ้าเราจะทำแบบซูมหน้าเราต้องมี Optifine ก่อนนะครับผม นี่ครับ ต้องมาโหลดในเว็บนี้นะ แต่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะครับผม ก็ดูเวอร์ชันของทุกคนเลยครับ โหลดตามเวอร์ชันเลย ของผมเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะตอนนี้นะครับ ก็เป็นเวอร์ชัน1.16.1 นะครับผม ก็จะไม่มีตรงนี้ก็กด มันจะไม่ขึ้นตรงนี้ไม่ใช่ไม่มีหรอกมี ต้องกด preview ครับผม preview version นี่ครับผม อ๋อว้าว มีปี 4 แล้วครับ ผมแนะนำให้ทุกคนก็โหลดไอตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม ตัวบนสุดเลย เขาอาจจะแก้ไขหรือว่าทำอะไรที่มันดีกว่าตัวเก่านะครับ นี่ครับผมจะโหลดตัวนี้ไปจึ๊บโหลดไปเลยจึ๊บรอ 5 วิเหมือนเดิมนะครับผม ตรงนี้เตรียมกดตรงนี้กด skip ครับผม แล้วเราก็จะได้หน้านี้มากดตรงดาวน์โหลดนี่ครับผม ดาวน์โหลด Preview Optifine นี่ครับนี่ก็เป็นเวอร์ชันของ Minecraft นะครับผม ได้ทุกเวอร์ชันนะครับผมก็ลองหาดูนะครับในดาวน์โหลดครับ กดเก็บไว้นะครับผม ตรงนี้จึ๊บนี่โอเคเราโหลดมาแล้ว โหลดมาแล้วเราก็กดแสดงในโฟลเดอร์นะครับผมหรือว่ากดตรงนี้ก็ได้ ผมจะกดตรงนี้แสดงในโฟลเดอร์ นี่มาแล้ว กดติดตั้งเลยทุกคน ตอนนี้ผมยังไม่ได้ติดตั้งนะ ส่วนมากไหมครับ ทุกคนจะติดตั้งอยู่ในไดรฟ์ C อยู่แล้ว ก็มีปัญหานะครับผมว่าผมก็ติดตั้งในไดรฟ์ C ผมก็กด install เลยจึ๊บรอสักครู่เอาติดหรือเปล่าเนี่ยจึ๊บโอเค ก็นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม Optifine is subset อะไร fully อะไรนะอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปเข้าเกม Minecraft กันเลยครับผม ปิดไปเลย เราไม่ใช้ละจึ๊บตัวเข้าเกมผมก็เป็นตัวนี้นะจึ๊บรอสักครู่ โอเค เรามาอยู่หน้านี้เราก็ตรงเลือกตรงนี้นะครับ นี่มันจะอันนี้ผมก็โหลด Optifine มา 3 เวอร์ชันละ เมื่อกี้เราโหลดไอ้ตัวนี้นะ Pre 4 หรือเปล่า Pre น่าจะเขียนว่า Pre อะไรนั่นแหละ กดตัวนี้เลือกตัวนี้นะครับ 4 โอเค กดเข้าเกมครับผม ตอนนี้ก็ปล่อยให้เกมมันรันไปตามปกติของมันนะครับ นี่ครับผมเป็นเวอร์ชัน Minecraft เวอร์ชัน 1.16.1 ครับ ถ้าทุกคนเป็นเวอร์ชันไหนก็โหลด Optifine ของเวอร์ชันนั้นครับ ฟังก์ชันในการใช้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับ ผมจะลองเข้าไปสัก map ให้ทุกคนดูนะ map นี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวต้องขยายให้ทุกคนดูก่อน ขยายได้เปล่า เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยขยายทีหลังก็ได้ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมนะครับผม เข้าอยู่ในตัวเกมละ เดี๋ยวผมขยายแป๊บนึงนะ จึ๊บ แหลกๆนิดนึง อัดวิดีโอไปด้วย back to game โอเค โอ้ยแหลกๆๆๆรอมันโหลด map สักครู่ เดี๋ยวตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะผมไปนอนก่อน เดี๋ยวผมออกไปตอนนี้เดี๋ยวโดนซอมบี้ไล่กัดเอา อุ้ยแหลกๆ เดี๋ยวคงจะดีนะ รอมันโหลด map สักครู่ จึ๊บนอนก่อน ทุกคน พรุ่งนี้เช้าเจอกัน อ้าว ตื่นแล้ว เอ็กเอ็กเอ็กเช้าแล้วจ้า ไป เดี๋ยวผมจะไปอยู่ข้างนอกนะ ผมจะสาธิตวิธีการใช้ โอ้ยแหลกแหลกแหลก เดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่หนึ่ง โอเค เอา แบบนี้นะทุกคน นี่ผมจะมายืนตรงหน้าบ้าน ทุกคนเห็นไอ้ตรงสัญลักษณ์บวกใช่ไหม แบบให้ตีเลือกอะไรเนี่ย เนี่ยมันจะซูมตรงนั้นพอดี ถ้าเราวิธีการซูมก็ง่ายๆครับผม ก็กด C ครับ จึ๊บ เห็นไหมซูมเลย ซูมแบบนี้จึ๊บ กด C ค้างไว้นะ ปล่อย นี่ ลองเปลี่ยนมุมมองดู เปลี่ยนมุมมองกด F5 นะ จึ๊บ นี่มุมมองข้างหลังก็กด C ก็ซูมข้างหลัง เปลี่ยนมุมมองกด F5 อีกทีปุ๊บ อยู่ข้างหน้านะครับผม อยู่หน้าบ้านพอดี กดซูม จึ๊บ นี่ไงก็พูดเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผมเจงสลมคนเดิมนะ ตอนนี้เราก็อยู่เกม Minecraft นะครับผมก็วันนี้ผมมาสอนวิธีการซูมหน้าแบบนี้นะ ประมาณนี้นะครับผม ก็ยังไงทุกคนก็ลองไปใช้แล้วก็ลองโหลดได้นะครับ แล้วก็ถ้าติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์ผมใต้คลิปนะครับผม แล้วผมจะตอบให้เร็วที่สุดครับ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม ก็จิงเซลมขอบคุณครับ